สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาเมถุนก็ได้ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนนี้นะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานก่อนเลยนะคะ เดือนนี้เหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ดวงดาวที่สำคัญนะคะ ก็มี Eclipse นะสุริยคราสนะคะ Solar Eclipse ในวันที่ 20 เมษายน นะคะ อันนี้กระทบแน่นอนนะกับเรือนที่ 11 นะคะ เรือนเพื่อนนะและสังคม นะคะ บริวาร และกระทบกับในเรือนที่ 12 นะคะ เรือนจิตวิญญาณหรือ spirituality นะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านจิตวิญญาณ ในด้านความเชื่อลางสังหรณ์ต่างๆด้วย นะมาดูกันนะคะ ส่วนเรื่องที่กระทบอื่นๆนะคะ ก็มาจากดาวอาทิตย์นะที่เป็นเจ้าเรือนชะตาเรือนที่ 3 Communication House นะคะ อันนี้จะกระทบกับทั้งเรื่องการเจรจาสื่อสารต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะ คลาดเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงได้นะ การนัดทำสัญญาหรือพูดคุยเจรจาสัมภาษณ์การสอบต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะต้อง เรียกได้ว่าเกิดขึ้นนะคะ และมีโอกาสได้รับชัยชนะหรือว่าข่าวดีด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้การสอบบรรจุหรือการสอบเข้าเรียนศึกษาต่อก็มีลุ้นนะคะ ส่วนคนที่สอบซ่อม รอบนี้น่าจะผ่านแล้วนะ <laughs> นะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวอังคารนะคะ ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินเรือนที่2 Money House ตรงนี้เนี่ย กระทบแน่นะคะ กับ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือว่านำเข้าส่งออกสินค้า อาจจะมีเรื่องของงานบางอย่างที่สะดุดหรือเงินบางอย่างที่รอคอยและติดติดขัดขัดนะคะ ก็อย่างไรพยายามประคับประคองให้ผ่านไปให้ได้นะ เหตุการณ์นะคะที่เข้าสู่เรือนที่ 12 ระหว่างเรือนที่ 11 12 เนี่ยระหว่างที่เกิด Eclipse เรื่องเพื่อนก็อาจจะถูกทดสอบนะไม่แน่ว่าอาจจะ มีปัญหาขัดแย้งกับบริวารหรือทะเลาะกับเพื่อนนะคะ หรือเพื่อนเนี่ย ประสบอุบัติเหตุหรือไม่สบาย หรือเป็นลักษณะของการที่ว่าต้องซ่อมแซมรถยนต์นะคะ หรือเสียเงินเสียทองไปกับ คอมพิวเตอร์ gadget อุปกรณ์ IT Electronics แบบนี้ก็ได้นะคะ ระวังโดนแฮ็กข้อมูลหรือว่าลักษณะ scammer มิจฉาชีพด้วยนะคะในเดือนนี้ Eclipse มีผลนะคะกับเราหลายเรื่องเลยหลายด้านเป็นไปได้หลายด้านนะคะ ทีนี้ได้ไพ่ flowers นะคะดอกไม้ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายก่อนหน้านี้มีโอกาสฟื้นฟูในแง่ของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายนะคะ หรือสุขภาพใจก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูดีขึ้นนะคะ ไพ่ tree นะต้นไม้นะคะ อันนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความยั่งยืนหรือว่าความรู้สึกมั่งคั่งมั่นคงนะคะ ฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น หรืออะไรก็ตามที่นำไปสู่ความร่มเย็นปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ให้รู้สึกสงบร่มเย็นนะอยู่อย่างปลอดภัยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดหลักกัน ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับพวกเราราศีหรือลัคนาเมถุนนะคะธาตุลม ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะ ให้กับราศีหรือลัคนาเมถุนได้ทราบภาพรวมดวงชะตาชีวิตในสิ่งที่ไพ่และดาวต้องการจะแนะนำนะคะ ได้โปรดชี้แนะแนวทาง ให้กับราศีหรือลัคนาเมถุน Nine of Pentacles, Page of Cups, Four of Pentacles, Two of Swords, Three of Cups, Page of Wands, Queen of Cups, Queen of Swords, Page of Swords, Three of Swords เอาละค่ะ จุดนี้อาจารย์รู้สึกว่า มันมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่า ทำให้เราเนี่ย ไปถึงจุดที่มั่นคงในด้านการเงินมากขึ้นนะคะในเดือนเมษายนนี้ คือคนที่ค้าขายหรือทำธุรกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะ ค้าขายได้ดีหรือได้เงินมากหรือได้กำไรเยอะ นะคนที่เป็น Sales Marketing นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ค่าคอมหรือว่าเงินออกนะคนที่ทำงานบริษัทก็เช่นเดียวกันนะคะมีโอกาสได้ เรียกได้ว่ามีเงินสะพัดอะที่จะทำให้เราจับจ่ายได้คล่องตัวนะคะไม่เดือดร้อนแน่แต่ว่ามันมีโอกาสสูงมากเลยถ้าใครที่ไปสัมภาษณ์งานไว้หรือรอตำแหน่งบางอย่างเนี่ย ยกย้ายนะคะเปลี่ยนแปลงในด้านการเลื่อนขั้นก็ตามเลื่อนตำแหน่งหรือว่าย้ายไปอยู่อีกแผนกหรือย้ายบริษัทเนี่ยก็มีลุ้นเหมือนกันว่าจะได้นะคะโอกาสตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเฉลิมฉลองนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องไปงานสังคม ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งนะคะงานแต่งงานหรือว่างานบุญงานเลี้ยง งานแห่ <laughs> อะไรก็ตามนะคะตรงนี้มันมีโอกาสเกิดการเฉลิมฉลองหรือไม่ก็เป็นการรวมญาติกินเลี้ยงหรือทำกับข้าวกินกันเองอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นการสังสรรค์หรือการออกเดทก็ได้ในเดือนนี้เป็น a month of celebration เหมือนเป็นเดือนที่จะมีการเฉลิมฉลองเยอะมากนะคะสำหรับพวกเราแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ย รู้สึกว่ามองไม่ออกว่าอนาคตเนี่ยมันจะ เป็นไปในรูปแบบหรือทิศทางแบบไหนตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะคะว่า จะเดินหน้าต่อยังไงดีเพราะเจอกับ การถูกหักหลัง หรืออาจจะเป็นลักษณะ สิ่งกดดันนะคะบางอย่างที่ไม่เป็นไปอย่างที่คิด หรือไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราปรารถนาอยากให้เป็น ตรงนี้มันทำให้รู้สึกผิดหวังมากนะคะหรือว่ารู้สึกเหมือนกับ ไม่อยากที่จะเดินต่อไปในเส้นทางเดิมอยากที่จะเปลี่ยนอยากที่จะก้าวไปข้างหน้าแต่ยังไม่รู้ว่าจะเดินไปอย่างไร ก็มองหาโอกาสไปก่อนก็ได้นะคะและถ้าต่อไปเนี่ยเราเจอทางหรือเจออะไรที่มัน ทำให้เรามองเห็นลู่ทางที่ชัดเจนกว่าเนี่ยก็ไม่แน่ นะคะว่าเราอาจจะ ได้เดินต่อไปในทิศทางดังกล่าวนะทีนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะคะหรือว่าเป็นข่าวดีที่เราจะเข้ามา เกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของการงานก็ได้หรือความสัมพันธ์หรือมีคนติดต่อมาลักษณะของการที่ว่ามีใครโผล่เข้ามาในชีวิตเราแบบนี้ก็ได้เป็นเซอร์ไพรส์ในทางที่ดี นะคะแต่ก็จะมีเรื่องที่เรียกได้ว่า ทำให้เราเนี่ยระวังตัวหรือตั้งการ์ดนะคะกับสถานการณ์หรือข้อเสนอที่เราได้รับด้วยคล้ายกับว่าตอนนี้เราเก็บสิ่งที่เราต้องการไว้ในใจคืออาจจะยังไม่อยากบอกใครหรือว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยไม่อยากจะสเปนหรือใช้เยอะตอนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมากระเป๋าสตางค์รั่วหนักมากคือรายจ่ายเราเยอะมากและรายรับเราอ่ะก่อนหน้านี้มันไม่เหมือนเดิมด้วยนะคะก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเมษายนเนี้ยเราจะประหยัดนะคะแล้วเราจะเก็บตังค์เพื่อไปเที่ยวไปกินไปใช้จ่ายในช่วงประมาณตั้งแต่กลางๆเดือนเป็นต้นไปก็คือว่าต้นเดือนเนี่ยเราจะยังไม่ใช้เงินเยอะนะคะแต่ดูแล้วเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะได้จ่ายหนักมากตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป แต่เรามีความสุขนะคะ ก็คือเป็นการจ่ายเพื่อแบบ เติมเต็มความสุขในตัวเรา หรือว่าทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองแบบเราจะให้ความสำคัญกับตัวเรามาเป็นอันดับแรกๆนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยคือเราจะมองว่าอะไรก็ตามที่มันทำแล้วเรามีความสุขเนี่ยเราอยากทำ แล้วมันมีเรื่องงานกับเงินที่เราคอยอยู่เนี่ยจะกลับเข้ามาหรือได้รับด้วยในชีวิตก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยติดต่อกันไว้มีโอกาสที่จะกลับมา เหมือนกับ อุปถัมภ์เราหรือเรียกใช้นะคะให้เราได้โปรเจกต์ได้งานหรือว่า มีโอกาสเข้าไป ดูแลโปรเจกต์หรืองานบางอย่างแต่ทีนี้คิดว่าทางเราเองก็จะมีการเรียก ผลตอบแทนหรือว่าเรียกในเรื่องของ ใบเสนอราคา <laughs> นะคะที่ค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อกันอยู่ทีเดียวแต่ทีนี้คิดว่าหลายคนเนี่ยตอนนี้มองหาความรู้นะคะในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยเพราะEclipse เนี่ยนะคะ มีผลนะกระทบกับเรือนที่3นะคะซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวกับการเจรจาและเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการ สติปัญญาด้วย intellectual properties หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาบางอย่าง intellectual interest ก็ได้นะคะ เหมือนกับ หลายคนเนี่ยจะ ประเทืองปัญญาตัวเองด้วยการไปหาเรียนหาความรู้ นะก็ตามวิสัยของชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่รักการเรียนรู้อยู่แล้วด้วย คืออายุเนี่ยไม่ได้เป็นตัวจำกัดแต่เรารู้สึกว่าเราอยากฉลาดขึ้น เหมือนเราอยากมีความรู้เนี่ย เป็นอาวุธ ที่ว่า เอาไปใช้ต่อรองได้หรือ ในการพูดคุยเรื่องงาน บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะกังวลว่าถ้าเลือกหรือตัดสินใจแล้วจะผิดพลาดเลยยังไม่อยากเลือกก็ผลัดวันประกันพรุ่งไว้อย่างนั้น มันทำให้เสียโอกาสดีๆในชีวิตไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พยายามเหมือนกับ อาจจะ รวบรวมสมาธินะคะแล้วก็ตัดสินใจให้แน่วแน่นะตั้งสติดีๆนะคะก่อนช่วงที่มี Eclipse ในวันที่ 20 เมษายนดีกว่านับก่อนหน้านั้น 7 วันหลังจากนั้น 7 วันนะคะแต่หลังจากวันที่ 20 ก็จะเป็น 21 เมษายนก็ Mercury Retrograde หรือดาวพุธเดินถอยหลังอีกเนี่ยยิ่งไม่เหมาะเลยในการตัดสินใจนะคะในช่วงนั้นนะจนถึงเดือนหน้าเลยนะคะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ทำได้แต่ไม่แนะนำแต่ว่าถ้าต้องทำก็นั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนก็จะดีกว่าหรืออย่างน้อยก็ รอสักหนึ่งคืนให้ผ่านไปก่อน น่าจะดีกว่านะคะ หลายคนอกหักนะคะ หรือผิดหวังเสียใจหรือเป็นลักษณะของการถูกแทงข้างหลัง ถูกหลอกหรือโดนโกงมานะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าดูดีๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าเราจะ ได้รับในสิ่งที่เราปรารถนา แต่ว่าณตอนนี้สถานการณ์โดยรวมมันยังดูแบบ เหมือนกับขมุกขมัวไม่ชัดเจนนะคะ ให้รออีกนิดหนึ่งกว่าสถานการณ์มันจะชัดเจนน่าจะประมาณกลางๆเดือนหน้าไปแล้ว นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่เป็นไรนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยที่ตอนนี้รู้สึกเสียใจหรือมีความทุกข์นะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้นหรือฟื้นฟูแหละจำไพ่ดอกไม้ได้ใช่ไหมสถานการณ์มันจะค่อยๆฟื้นฟู เดือนนี้เหมือนเป็นเดือนที่หลายคนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงรักษาเยียวยาบำบัดหรือพักฟื้นเขาเรียกว่า heal นะคะ heal energy ของเราเองก่อน คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ เหมือนมีเวทมนต์นะใช้พลังเนรมิตดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการเข้ามา แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนเราหวาดระแวงกลัวคนหรือกลัวว่าจะถูกหลอกอีก หรือกลัวจะเจ็บช้ำเสียใจอีกนะคะ The Chariot เนี่ยเราจะออกจากสถานการณ์ที่ยุ่งยากลำบากใจตรงนี้ไปได้นะ แต่ว่าเราจะต้องเป็นคนที่เอาตัวเราออกมาก็คือเหมือนกับอย่ารอนะคะ อย่ารอให้มี พระเอกขี่ม้าขาวนะคะ ให้พยายามเซฟตัวเราออกมา ถ้ารู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ตอบโจทย์หรือไม่ปลอดภัย ทีนี้ Queen of Wands เนี่ยอาจารย์เห็นว่า หลายคนมองหาโอกาสมานานแล้ว หรือว่ารอตำแหน่งหรือรอลู่ทางหรือรอใครบางคนนะคะ ตรงนี้เนี่ยสัญชาตญาณของคุณเนี่ยจะบอกคุณได้ชัดเจนมากที่สุดว่าสิ่งนั้นน่ะมันใกล้ที่จะมาถึงเราแล้วหรือยัง The Wheel of Fortune ตรงนี้ เป็นลักษณะกงล้อชีวิตที่หมุนนะคะ พลังเนรมิตนำสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยให้มาถึงเราได้ แต่ว่าเราจะต้อง ฝึกจิตนะคะในการดึงดูดสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้คิดในสิ่งที่เราต้องการ คือคิดยังไงมันก็จะได้อย่างนั้นนะคิดบวกก็จะได้ดีนะคะ ถ้าคิดลบมันก็จะได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของความคิดของเราให้ดี พลังงานที่ปล่อยออกมานะคะ เดินหน้าต่อค่ะ พุ่งไปข้างหน้าอย่าได้หยุดนะคะ อย่าได้ยอมแพ้กับอุปสรรค มีไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยโอกาสใหม่ การเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆ หรือข้อเสนอบางอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของเงินทุน หรือโอกาสบางอย่าง หรือเป็น love offer ก็ได้ ข้อเสนอของความรักที่อาจจะนำไปสู่การแต่งงาน อันนี้เหมือน halfway marriage มาครึ่งทางและเห็นซุ้มแต่งงานละนะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์กับรักใหม่ เดือนนี้อาจารย์เห็นรักใหม่นะคะ แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ว่าจะมีคนเก่าวนเวียน แต่จะเป็นคนใหม่ซะมากกว่า แต่ต้องระวังคนมีเจ้าของหรือคนที่สวมหน้ากากนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นความจริงหรือ บริวารไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้นะ เป็นเรื่องอื่นก็ได้ต้องระวังคนหลอกลวงหรือคนปิดบัง หรือแอบทำอะไรลับหลังนะคะ ลักษณะ conflict energy ระวังด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนหรือบริวารเตือนหนักๆเลยในเดือนนี้นะคะ หรือทะเลาะกับแฟนในช่วงที่มี eclipse กับ Mercury retrograde นะคะ ก็แนะนำดวงรายปีนะ จะได้ทราบล่วงหน้าด้วยนะคะ ในเดือนนี้ต้องระวังว่าจะเลิกกันหรือว่าทะเลาะกันแบบกระทันหันสายฟ้าฟาดอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสงบปากสงบคำดีที่สุดนะคะ จะเตือนแบบนี้เลย เพราะว่าดูแลอารมณ์ค่อนข้างรุนแรง หรือว่าจะใช้อารมณ์แล้วมันจะนำไปสู่การจบการยุติหรือเลิกลาได้นะคะ ความวุ่นวายยังมีอยู่ หลายคนมีเรื่องกระบวนการยุติธรรมหรือคดีความด้วยนะคะ ก็ ถ้าพูดถึงในเรื่องของคดีเนี่ย มีโอกาสที่จะมาจากการโดนโกง หรือถูกหลอกหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกถึงจุดที่เราไม่อยากจะอดทนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย The Sun เลยอะ moment ที่เป็น The Sun แสงสว่างแสงอาทิตย์ที่สดใสมันรอเราอยู่ แสดงว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยยังสวยงามเสมอนะคะ ตอนนี้หลายคนเนี่ยอาจจะแยกกันอยู่หรือไม่คุยกันกับใครบางคนหรือว่าอยู่ห่างกันด้วยนะ ในเดือนนี้อาจารย์เห็นพวกคุณจะโฟกัสเรื่องงานเป็นพิเศษนะคะ แต่มีใครบางคนที่คิดถึงหรือว่าเราคิดเรื่องของใครบางคนหนักมาก หรือคิดบางเรื่องเยอะมากนะคะ มีเรื่องที่เราต้องครุ่นคิดเยอะ back on track เนี่ยอันนี้คือเรียกได้ว่าเมษายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณจะเริ่มฟื้นฟูความรู้สึกอารมณ์จิตใจร่างกาย สุขภาพนะคะ เพื่อกลับเข้ามาอยู่ในลู่ในทางแบบที่เราควรที่จะต้องอยู่ และไม่แน่นะคะว่าในเดือนต่อๆไปเนี่ย อย่างเช่นตั้งแต่เดือนนี้เลยเมษายนประมาณตั้งแต่ 21 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยไม่แน่ว่า ดาวพุธที่เดินถอยหลังเนี่ยอาจจะนำคนรักเก่าให้วนเวียนกลับมา หรือว่าเราอะมือลั่นไปเท็กซ์ไปกดโทรศัพท์หาเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ต้องระวังไว้เช่นเดียวกัน แต่นางฟ้าบอกเลยว่าถ้าใครที่เจอแฟนเก่าที่ไม่ค่อยดีเนี่ยควรจะปล่อยไปนะ release your ex อันนี้สถานการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แนะนำเป็นดวงส่วนตัวจะดีสุดเนาะตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าจะเอายังไงสิ่งเหล่านั้นจะได้เกิดกับเรานะคะ ถ้าเราไม่เอาคนเก่าเนี่ยเราก็ควรจะเพรียกหาคู่หรือใช้พลังเนรมิตดึงดูดคนที่ถูกต้อง คนที่ใช่เนี่ยให้เข้ามาหาเราดีกว่า นะคะ ระวังว่าจะไปเจอ karmic love ด้วยสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ ที่ยังโสดเนี่ยต้องระวังนะคะ ว่าจะเจอคู่กรรมนะหรือคนที่ว่ามีเจ้าของแล้วมีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วยังไม่กล้ามายุ่งกับเรา อันนี้มันก็จะกลายเป็นรักไม่สมหวังไป อาจารย์เห็นรักซ้อนรักสามเศร้าอะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดกับใครนะคะ ถ้าใคร resonate หรือตรงกันในเรื่องนี้ก็สามารถบอกได้นะคะ หรือมาเช็คส่วนตัวก็ได้ถ้ายังรู้สึกว่าไม่เคลียร์ แต่อาจารย์คิดว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ third party อยู่สำหรับบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน ในเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอกก็มีเรื่องของการรักษาเยียวยาบำบัดที่เริ่มต้นขึ้นนะคะ Healing Begins เกี่ยวกับการฟื้นฟูในเรื่องสภาพจิตใจอารมณ์ความรู้สึกหรือร่างกายก็ได้นะคะ และ Heart Chakra ที่เปิดออกนะจักระหัวใจนะคะ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่รักใหม่แบบนี้ก็ได้ค่ะ Nurture คือการ ทำนุบำรุงนะคะ ในที่นี้เนี่ยคือการดูแลตัวเองดีกว่านะไม่จำเป็นว่าต้องไปดูแลคนอื่นเสมอไปนะคะทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขก่อนนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเราอันดับแรก ดูสิ ดูไพ่ดิ broken heart นะคะ เป็นความรู้สึกอกหักผิดหวังเสียใจอย่างที่อาจารย์เห็นจากไพ่ใบนี้ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ทุกข์ใจอยู่นะคะ กอดกอดนะคะ เป็นกำลังใจให้ และ เรียกได้ว่ามันมีอะไรก็ตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามจะ heal หรือว่ารักษาเยียวยาบำบัดให้กับเรา อันนี้ Healer of the Ages นะคะ เบื้องบนเขาเข้ามาช่วยฟื้นฟูนะคะ ให้กับเราอยู่ก็อย่างไรแล้วเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะ หลายๆคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาเนาะ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวดาวเดินหน้าอีกทีประมาณกลางๆเดือนหน้า อาจารย์ว่าจะดีนะ มาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นกันหน่อยนะคะ I'm just starting to understand our connection เหมือนเขาเพิ่งเริ่มเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันไม่ธรรมดา มันพิเศษนะคะ และ I know that I crossed the line with you เขารู้ว่าเขาได้ล้ำเส้นเราก่อนหน้านี้ จังหวะเวลามันยังไม่ได้นะตอนนั้นนะคะ หรือตอนนี้ก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ยเขาไม่สามารถให้เราเข้าใกล้เขาได้ อาจจะมีเหตุผลบางอย่าง หรือเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่ว่า เลิกกันไปเนี่ย เหมือนเขาต้องไปทำ shadow work หรือไปพัฒนาไป เติบโตในด้านจิตวิญญาณให้มากกว่านี้ก่อน ลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ค่ะ โชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่อยากจะเข้าไปดูแบบสร้อยข้อมือนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะใน Facebook Page ของอาจารย์นะคะ ชื่อ Virada AngelBless นะคะ หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยดวงรายปีประจำปีพุทธศักราช 2566 เนี่ยจะเปิดรับนะคะถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ โดย เราจะมีการปรับปรุงเนื้อหาใหม่ในปีนี้โดยแบ่งเป็น3ส่วนนะคะมีเพิ่มมาในส่วนของไพ่ชุดหลักนะคะแล้วก็ไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle และโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ ก็รวมทั้งหมดประมาณ1ชั่วโมงนะถ้าอัดจริงออกมานะคะอยู่กับอาจารย์นานนิดนึงหมอนผ้าห่มนะคะต้องเตรียมให้พร้อมนะก็จะพูดถึงภาพรวมนะคะในปี 2566 เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวการพัฒนาตนเองนะคะก็ถ้าใครที่สนใจนะสามารถติดต่อมาได้นะคะแนะนำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับคนที่คิดจะทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่ก็ได้นะคะหรือคนที่มองหาโอกาสใหม่ๆนะแนะนำมากนะคะเพราะเราจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดายถ้าเราทราบว่าดวงดาวมีจังหวะไหนที่เป็นใจส่งเสริมดวงชะตาให้เรา ลงมือทำ ในช่วงไหนนะคะหรือหลีกเลี่ยงอะไรในช่วงไหนนะคะก็จะทำให้เราทราบล่วงหน้านะแต่ทีนี้ถ้าใครที่ ยังไม่ได้มานะคะแนะนำให้รีบเลยนะคะเพราะว่าจะรับถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้แล้วเดือนหน้าพฤษภาคมก็จะปิดรับแล้วนะคะของปีนี้นะทีนี้เนี่ย ถ้าใครที่สนใจจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะเลขทะเบียนรถชื่อมงคลลายเซ็นมงคลหรือฤกษ์มงคลต่างๆนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกันนี้นะก็ใครที่ยังรู้สึกว่าทุกข์ใจนะคะนอนไม่หลับนะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิลิงก์ก็ยังอยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนฝึกจิตใช้สมาธินะคะในการดึงดูดหรือใช้พลังเนรมิตสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการในระหว่างที่เรานอนหลับนะคะพยายามคิดบวกนะแนะนำให้คิดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ชอบและคิดอย่างไรหรือเขียนอย่างไรพูดอย่างไรเนี่ยเราก็จะได้อย่างนั้นมันอยู่ที่พลังงานที่เราปลดปล่อยออกมาด้วยนะคะเราปลดปล่อยพลังงานเช่นไรเราก็จะได้พลังงานเช่นนั้นนะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆนะและสำคัญที่สุดเลยอย่าลืมคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้เยอะๆในสิ่งที่คุณต้องการไม่ต้องใส่รายละเอียดเรื่องชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรที่เป็นรายละเอียดส่วนตัวไม่ต้องนะคะให้เขียนแค่ว่าเราอยากได้อะไรแค่นั้นแหละนะเพื่อ พยายามปล่อยพลังงานบวกพลังงานดีๆออกมาเขียนอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นระวังในสิ่งที่เขียนด้วยนะคะก็อยากให้พลังงานของพวกเราเนี่ยรวมกันเป็นกลุ่มก้อนนะคะพยายามปล่อยแต่พลังงานดีๆออกมาพลังงานลบไม่ต้องปล่อยนะจ๊ะก็อย่างไรเนี่ยอวยพรนะคะให้ทุกท่านเนี่ยประสบแต่ความ สุขนะคะ การงานสำเร็จนะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะและสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัย สุขสมหวังสดชื่นในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เราพบกันใหม่โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ